ท่ามกลางกระแสสังคมยุคใหม่ มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้น จนนำมาซึ่งการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ และการมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้ สมาชิกวุฒิสภา จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน จึงได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังกล่าว บทบาทภารกิจ สมาชิกวุฒิสภาจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ที่ได้รับการแต่งตั้ง จึงได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชน โดยปราศจากความขัดแย้งแห่งผลประโยชน์ ในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานั้น จึงเป็นการปฏิบัติตามอำนาจและหน้าที่แห่งรัฐธรรมนูญโดยแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน การประเมินผลสัมฤทธิ์ทางกฎหมายที่บังคับใช้และนำสู่การปรับปรุง และพัฒนากฎหมายให้มีคุณภาพ ทันสมัย และไม่เป็นภาระใดๆแก่ประชาชน การติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเพื่อดำเนินการตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศเหล่านี้ล้วนเป็นอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาทั้งสิ้น ดังนั้นจะทำอะไรก็ตาม จะถามใจประชาชนเป็นสำคัญ ตามครรลองแห่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงเป็นที่มาของการดำเนินโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนขึ้น เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภามีโอกาสรับฟัง ข้อคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประชาชนในระดับพื้นที่ ในรูปแบบการพบประชาชนนั้น มุ่งเน้นการไปเยี่ยมเยือน สร้างขวัญกำลังใจ ไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังข้อเสนอแนะ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ อีกทั้งไปสร้างความรู้จักสมาชิกวุฒิสภา จะเห็นว่าโครงการสมาชิกวุฒิสภาเป็นโครงการที่เอื้อต่อความสุขสงบของประเทศชาติและประชาชนโดยแท้จริง และเป็นโครงการที่จะดำเนินการต่อไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำประโยชน์แก่ประชาชนและทุกก้าวย่างของการดำเนินโครงการได้มีความมุ่งหวังที่จะเชื่อมโยงกับการติดตามการเสนอแนะการเร่งรัดให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนได้สานพลังร่วมกันปฏิรูปประเทศให้บรรลุเป้าหมายตามแนวทางการดำเนินงานยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้วย เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบันคณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภาได้ไปพบประชาชนทั่วทุกภูมิภาคและจังหวัดอำเภอโดยได้ลงพื้นที่แล้วจำนวน เจ็ดสิบสาม จังหวัด ไม่มีเรื่องราวใดที่สมาชิกวุฒิสภารับฟังจากประชาชนเสนอมาแล้วจะละเลยทิ้งไป หากทุกเรื่องราวล้วนให้ความสำคัญให้การช่วยเหลือเพราะเป็นผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสิ้น ร้อยเรื่องราวที่ประชาชนได้ผ่านคำร้องและข้อเสนอแนะมายังสมาชิกวุฒิสภา ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน หนึ่งปีสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนจึงเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความหมายในการสร้างรอยยิ้มความหวังและกำลังใจและการให้ประโยชน์สุขให้แก่ประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เป็นหนึ่งปีแห่งคำตอบที่ให้แก่ประชาชนได้ผ่อนคลายความทุกข์ร้อน สมาชิกวุฒิสภาต่างได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ประชาชนมีทางออกในการแก้ไขปัญหาด้วยการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางการพัฒนาสู่ความยั่งยืน โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนจึงเป็นโครงการแห่งความหวังที่จะนำมิตรไมตรีและการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกัลยาณมิตรที่ทุกฝ่ายจะร่วมจับมือ ก้าวไปด้วยกัน Keep on Senate เพราะสมาชิกวุฒิสภาล้วนแล้วแต่มีความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญประสบการณ์ที่จะนำพาประชาชนและประเทศชาติพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างสอดคล้องเป็นระบบ